มารับใส่พี่น้องช่วงนี้นะครับฮอดเวลาแล้วฮอดเวลาแล้ว
ของแท้
เจ้าสิประกาศผิดอีกว่าผู้ใดขึ้นมาเอาเลย
ให้เจ้าเป็นผู้ประกาศ
ข่อยก็บ่กล้าประกาศแล้วเนาะผู้ใดเดี๋ยวข่อยไปซ่องมึงก่อน
โอ้
โอเค
โอ้โอ้ตีโอ้โอ้นั่นน่ะโอ้
เออวันนี้แม่นแท้ๆละ
เออ
น้องสาวลา น้องสาวลานะคะก็ ห่างหายไปนานเหมือนกันจากหมอลำใจเกินร้อยแต่พี่น้องก็อาจจะเคยเห็นในบทบาทการแสดงของคณะหมอลำต่างๆเช่นเดียวกันแต่ว่าปีนี้ปีที่เก่านะคะสิมาสังกัดอยู่น้ำเมาคือเก่ากับน้องบีปารวีค่ะ
พี่น้องผมมือสวดๆครับ
คิดถึงจนเป็นบ้า กลางคืนนอนภาวะ จนซึมเสือบ่มี สา แม้แต่เดินแต่ยางก็ยังคิดหอดเจ้ายามกินข้าวก็จมหา และถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน จิตกะสั่นนอนเลิกเป็นห่วงลายจนวาย วน ลาคิดฮอดพงโสธา หัวอกสาวชาวนา รักขึ้นฟ้าสลายลง และยานแต่ว่า เป็นของ ยานพี่มี ผัวไว้ สิทำให้ รักภาวะ สาวชาวนา โอ้ ย ยังคอย อาย สาวชาวนาภาวะ ลงหัวนอนภาวะ ทุกวันหนีไปตาจากนาเข้ากรุง ลงน้ำมงสันทีราวันได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น หุ่นเขาสวย มือนดังอรพันทิ้งให้ฉันนอนภาวะ เห็นใจสาวหน้าบ่อายเห็นใจสาวหน้าบ่อายเห็นใจหายมองฟ้านอนเขาเสียงมาเฮานั้นคิดไกลเดินผ่ายผมบางทางสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงตั้งตอนลงส่งใจเงาแสนโศกอับโชคนอเราแสนโศกอับโชคนอเราต้องนอนรอเขาเหงาใจได้คู่จะมีใครรู้ว่าเรา จะมีใครรู้ว่าเรานั้น สาวชาวนาเกิดมาเงียว เขาใจดำไปแล้วไม่มาลงเมืองลุงด้านคู่พวงสง่าคอยคนหลังเคียงคอยคอยท่า สาวชาวนานอนภาวะทุกคืน สวัสดีค่ะ มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนขอเสียงหน่อยเร็ว เฝ้านอนคอยที่บางแคเก็บผ้าเก็บแขนและที่นอนมอนมอนมุงมุง รับเงินเดือนจะพาเคลื่อนจากกรุงไปตามบักหุงที่บ้านนาของเรา หาผ้าห่มที่งามเหมือนเดิมกระเป๋าใบเดิมให้มาแม่แม่แม่เราที่สัญญาจะก้าวอีสานบ้านเฮาเสียงของคนเก่าคนคนเรามา มากมาย ที่คงมีคนปองไม้อยู่แล้วนะถึงไม่มาที่คงมีคนปองไม้อยู่แล้วนะถึงไม่มาขอคอยได้อย่าบางแค่จนช้ำแล้วมันนี้เราบักให้มองคนผู้ภัยนอนห้องให้บ้านอยู่บางแคมองเสือแปลทั้งเดือนให้เยี่ยมมองไปเยี่ยมบางแค่ไรดีขึ้นมาคือท่าที่ตายแก่พอยัง เว้นไม่รักกันนักที่ทำไมให้น้องน้อยน้อยน้อยใจแค่จะเป็นบ้า หลอกจริงๆเพราะว่าเสียงคนดังหลอกกันแค่ยังมาได้ยังขึ้นมา เฝ้านอนคอยที่บางแคมันช้ำช้ำอุ่นดวงแดรอตั้งหลายสัปดาห์ที่นัดน้องจะก้าวเริงนกทาเสียใจแล้วนะเสียบจอย พี่บอกจะมาวันเสาร์เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้าพี่บอกจะมาวันเสาร์เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้าหรือเสาร์ท่านมาเสาร์น้อยเสาร์ใหญ่ถึงเสาร์ใดก็นัดไปเรื่อยตัวน้องบอกเสาร์อายไม่เต้าเนื้อมาแล้วบ่ได้มาขอแล้วมาเขาทิ้งงาน เสียแห่งความหวัง อีกคืนบาน อีกคืน บาน ขอบคุณค่ะ มากับเพื่อนกับกับแฟนคนอื่นขอเสียงหน่อย ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คนคนพอเพียงที่เพียงแป้งไม่รักเจ็บเออแบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เธอไม่นานก็เริ่มออกลาย หวังเพียงกายกับใจโอ้พอใจต้องเป็นเป็นผู้หญิงของปลอม บนที่นอนเตียงนอนยิ่งซักยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันทับกระทายสุดมองร้องไห้ในห้องเล่นนา เปิดเพลงฟังปลอบใจห้ามไว้ ปิดไว้ทวินเอาใจ น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยบ่เฮาบ่สวยเขานั้นเกิดมาจนบ่มีมองเสือคือสันผู้นี้มองบ่มีมองบ่ทนผมชอบความรักตัวเขานั้นดอกน้อยแต่แววสังคนตัวเองคนหัวยันเต็มใจคนคน ตั้งเหตุผลเวทของเลิกถึงจะลืมให้สงสารสัก ลวกฝากใจตามพี่ไปดังรอ ฝากความหวังรักทั้งก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ถึงต้องทนเอาไว้ ก็บอกว่าผู้ชายใครเจ้าใจมันเต้นมารักได้ขอรักคนยิ่งจะเดียวบางเล็กพี่น้องสองใจนั้นฟังคือตัวพี่นะพอเราพี่เกิดไว้ คนอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตว์เสือน้ำตาไหลไหลบ้านสู่มือเต็มห้องเลิกพี่น้องแทบบ่นอนอกหักแต่ปีทนมาเป็นปี โอ้น้องเจ้า แดนเซอร์กรี๊ดหน่อยค่ะ ของแล้วถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยลวงปากใจลาพี่ไปดังรอฝากความหวังรักไปทางก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรม ถึงต้องนั่งทนเอาไว้ถึงต้องนั่งทนเอาไว้รักไว้นั่งก็บอกว่าผู้ชายแค่เจ้าใจมันกันมารักแต่อายขอรักความจริงที่เอาบังไว้คือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่ยึดไว้แค่คำคนอกตมแสนเศร้าอดมาด้วยศักดิ์ศรีน้ำตาไหลในบอยสู่มือเต็มห้องเลิศที่น้องแก้มอ่อนอ่อนอกหักรักพี่ทนมาเป็นพี่ โคตรของเรา ตื่นเต้นแห้ง อีกหนึ่งก่อนล่ำกันแล้วกันนะคะสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง ขอเสียงคนกาฬสินธุ์ในอยบ่ค่ะ
อีกหนึ่งผลงานกำลังครับผมจากนางเอกบีปารวีครับผมสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง มอบเป็นความมวลความซื่นพี่น้องครับ
จากกันวันออกพรรษาถึงแม้พรรษาน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอ้ายทั้งปี คอยละคอยอ้ายทั้งปีใส่ว่าฮักน้องคนนี้ไปยังบ่มีจอ จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลกินเข้าไปก็ท้อ ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอหนุ่มสาวบ้านนาเคยหอบของโยกให้อายไปกิน พอ บอกขึ้นพอ บอกขึ้นบางอ้อใช่ไหมพอคนใจเย็นเจอดอกฟ้าอายคงลืมดอกเย็นสุกุลาเจ้าหน้าคงไม่ทเวนสุกุลาเจ้าหน้าคงไม่ทเวนถึงตายแดดินคงสิไม่ มามอง อายของมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วมาหันตาจะมาลำแต่ยังทำอยู่ผุดฟ้องเลืมน้องสู่อยู่คอยจังแม่นเบาสู่คอยหัวอกพังอย่างบอ อย่างบ่หัวอกพัง บ่ ตั้งตารอทุกวันไม่เหงือกหายตั้งตารอทุกวันไม่เหงือกหายที่เริ่มผู้ใจหัวใจของทำด้วย ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนก็ก่อกายที่คงพกสูงละล้นตามนแต่ผู้สาวน้องแต่ข้าวมีแฟนหลายคนน้ำตาล้นรอใช้ขึ้นเห็นสาวกาฬสินธุ์ หวังแล้ว ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะคะ โสดหน้าตาดีขอเสียงหน่อยค่ะ
พี่น้องตีมือให้กับศิลปินใหม่แน
ศิลปินใหม่แต่ว่าเป็นคนผู้เก่าหัวใจเก่าใจเกินร้อยจะได้กลับขึ้นมาหม่องเก่า
ค่ะ
หยุดไปสองปีบ่ได้ไปอยู่วงอื่นบ่ได้ไปเฮ็ดแนวอื่นเลี้ยงน้องเลี้ยงหลานเพราะว่าแม่บ่อยู่น้ำเนาะตอนนั้นแม่เสียชีวิตเพิ่นก็เลยขอลาอ้ายว่าขอหยุดจากสองปีเด้อหลานหน่อยอยู่ว่าสั่น ขันหลานใหญ่แล้วก็สิกลับขึ้นมาล่ำคือเก่าน้องบีปารวีพี่น้องปรบมือสวดๆเอาแน่ เอิ้นขวัญผูกแขนเอามือนี่ครับเลี้ยงซอยกันมาเป็นดาวลายสาวบีนี่เพิ่นเป็นนางเอกทั้งไฟโกงเนาะพี่น้องสนับสนุนไปเฮ็ดหยังแน่ว่างั้นเนี่ย
ฮะ
สองปีว่างั้นเป็นไดกินจังไดอยู่จังได
เลี้ยงหลานค่ะ
เออ คือหัวใส่กันบัด
โอ้
เป็น
มีสิไห
ตื่นตันใจได้มีโอกาสกลับมาหาพี่น้องเบ้ากับพี่กับน้องความรู้สึกสองปีคือหอดหลายบอคือหอดเวที
คิดฮอดค่ะคิดฮอดเอง เพราะว่า มัน บ่ได้ เตรียมตัวนะคะ เอาล่ะ
เอาพี่น้องผมมือกำลังใจกับน้องบีปารวีครับกลับขึ้นมาแล้วมาเดือวันเอ้ยมาอยู่กับบ่ายครับมาอยู่กับหมอลำใจกันลอยคือเก่าพี่น้องก็จังติดตามในปีที่เก่า